สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมMADUN NKK นะครับ เดี๋ยววันนี้มีปัญหาของเวฟร้อยสิบไอนะครับ คืออาการ จะหอนนะครับ แล้วก็เดินเบาไฟหน้าไม่ติดนะครับ ต้องบิดคันเร่งนะครับ ถึงจะติดแล้วก็แบตไม่ชาร์จนะครับ หอนนี้รถสั่นเลยนะครับ สั่นทั้งคันเลยนะครับ รถหอนหอนเหมือนโซ่โซ่ตึงมากๆนะครับ มันจะหอนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะหอนแบบนี้นะครับ แล้วก็สั่นนะครับ ตัวนี้จะสั่น สั่นเพราะตัวนี้ครับ ใครจะไปคิดครับว่ามัดไฟมันสั่น <coughs> นี่ครับ <coughs> มัดไฟมันช็อตนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็นี่เลยครับ ตามรูปเลยครับ มัดไฟครับ เป็นที่มัดไฟตัวเดียวนะครับ ก็ เล่นสลือทั้งคันเลยนะครับ นึกว่าลูกโป่งลูกปืนเป็นอะไรนะครับ ที่แท้ครับ นี่ครับตัวปัญหาเลยครับ มัดไฟครับ อาการ ถ้ารถเพื่อนๆเป็นแบบนี้ก็ ลองคลิกตัวนี้ดูได้นะครับ หลักๆก็จะมาคู่กันคือ ไฟหน้าเดินเบาไม่ออกนะครับ แล้วก็แบตไม่ชาร์จ ลองแกะดูครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ คลิปนี้นำมาฝากกันสำหรับเรียบร้อยสิบไอนะครับนี่ครับ มัดไฟนะครับ มีอาการหอน แล้วก็รถสั่น ไฟหน้าเดินเบาไม่ออก แล้วก็ รถไม่ชาร์จแบตนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องMADUN NKK ผมไปด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ